สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวเกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพม่าทุกท่านนะครับสำหรับในรายการข่าวนี้นะครับผมจะนำข่าว เกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในรัฐคะฉิ่นนะครับ ซึ่งทางกองทัพคะฉิ่น KIA นะครับได้ทำการปลูกยึดฐานทัพของทหารพม่า ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เนินเขาสตงปิวหะนะครับในจังหวัดไวเหมาะในรัฐคะฉิ่น สามารถจับกุมได้ทหารพม่าอย่างน้อยสามสิบนายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเมื่อในวันที่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับทางสื่อข่าวคิดดิมีเดียรายงานว่า เมื่อในช่วงเวลาห้าโมงเย็นนั้นฝ่ายกองทัพคะฉิ่น KIA ได้ทำการปลูกยึดฐานทัพของทหารพม่า ที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เนินเขากรุงสตงปิวหะนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดไวเหมาะในรัฐคะฉิ่น นอกจากนี้นะครับฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงก็สามารถยึดไปด้วยนะครับ ซึ่งฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บนถนนใหญ่วายเหมาะกันไปตีนั้นก็ถูกยึดไปทั้งหมดนะครับเหลือเพียงฐานทัพที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกันไปตีนั้นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ฐานทัพของทหารพม่าที่ทางฝ่ายกองทัพคะฉิ่น KIA เขาสามารถยึดได้ในครั้งนี้ประกอบไปด้วยฐานทัพระดับกองพลหนึ่งแห่งนะครับและฐานทัพอสหรือว่าอาสาสมัครนะครับ รวมถึงฐานทัพ พี จี เอฟ นะครับและฐานทัพอาสาสมัครลาบไผ่รวมถึงด่านของทหารพม่าที่สิบสามไมล์นะครับรวมถึงฐานทัพ พี จี เอฟ อินวันยันและฐานทัพลูกีทั้งหมดนี้นะครับก็มีทางฝ่ายทหารคะฉิ่น KIA เขาสามารถยึดได้ทั้งหมดหกแห่งนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับแต่ว่าฐานทัพเหล่านี้นะครับน่าจะมีทหารไม่มากนักนะครับแต่ว่ามีจะมีฐานทัพเดียวที่เยอะก็เป็นฐานทัพระดับกองพลนะครับ เมื่อในวันที่สิบเอ็ดนะครับในช่วงเวลาห้าโมงเย็นนั้นทางฝ่ายกองทัพคะฉิ่น KIA สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าทั้งหมดอย่างน้อยหกแห่งนะครับ และทางฝ่ายทหารคะฉิ่น KIA เขานั้นสามารถจับกุมได้ทหารพม่าไม่ต่ำกว่าสามสิบนายนะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถยึดได้อาวุธปืนกระสุนปืนของทหารพม่าเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและทหารคะฉิ่นในรัฐคะฉิ่นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางฝ่ายทหารคะฉิ่นนะครับก็พยายามที่จะขับไล่ทหารพม่าออกจากรัฐคะฉิ่นให้หมดนะครับและมีการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดต่อเนื่องตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับฝ่ายทหารพม่าประกาศว่าพวกเขานั้นสามารถจับกุมได้กลุ่ม ยู จี ซึ่งเป็นกลุ่มที่กำลังวางแผนที่จะสังหารมินออนไลน์นะครับ เมื่อในวันที่ สิบ เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับทางฝ่ายทหารพม่าประกาศว่าพวกเขานั้นสามารถจับกุมได้กลุ่ม ยู จี ย่างกุ้งนะครับ ฝ่ายทหารพม่าสามารถจับกุมได้ที่บ้านเรือนของพวกเขาซึ่งอยู่ในพื้นที่ตะกุ่งเมียวติดหมู่ที่ หกสิบเอ็ด เมื่อในวันที่ แปด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางกลุ่ม ยู จี เหล่านี้นะครับมีแผนการที่จะยิงระเบิด หนึ่งศูนย์เจ็ด ใส่งานเปิดสะพานใหม่ ตานลินนะครับซึ่งมินออนไลน์นั้นจะเป็นผู้ที่มาเปิดงานในวันนั้นนะครับและจะมีทหารระดับสูงของทหารพม่ามาร่วมงานด้วยแต่ก็งานไม่ทันได้สำเร็จถูกทหารพม่าจับกุมเสียก่อนนะครับถ้าหากว่าไม่จับกุมนะครับแน่นอนก็อาจจะมีผู้บาดเจ็บนะครับหรือว่าอาจจะสามารถสังหารทหารพม่าก็เปลี่ยนไปได้นะครับ ถ้าหากว่าพวกเขาใช้โดรนน่าจะดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าระเบิด หนึ่งศูนย์เจ็ด นี้ไม่นำวีทีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ายิงไปแล้วไม่แน่ใจว่ามันจะไปตกตรงไหนนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้โดรนอาจจะแม่นยำกว่าเยอะนะครับ กลุ่มยูจีที่ถูกทหารพม่าเขาจับกุมได้นั้นประกอบไปด้วยจินกีค่า อ่องทวยอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเขียวกีค่าชินแทกอ่องอายุ สิบแปด ปีและมินตูอายุ สามสิบ ปีหมองหินอายุ ยี่สิบสี่ ปีและอ่องตูยาทุนอายุ ยี่สิบห้า ปีปี้เพียวอ่องอายุ สิบแปด ปีและแทกอากาอายุ ยี่สิบหก ปี และยังสามารถยึดได้ระเบิด หนึ่งศูนย์เจ็ด สองลูกนะครับพิวสองอันระเบิดมือสองลูกและ ที่เก็บไฟนะครับหรือว่าแบตเตอรี่อย่างน้อยสองลูกนะครับสายวายะสี่เกียนนะครับก็สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่อาจจะใช้งานในการจุดชนวนระเบิดนะครับ ถึงมาในวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับในช่วงเวลาตอนเช้านั้นฝ่ายทหารพม่าได้ขยายผลสืบไปจับกลุ่มนะครับผู้เกี่ยวข้อง คิดเกข่ายอายุ สามสิบสอง ปีนะครับจับกุมได้ที่บ้านเรือนของพวกเขาที่อยู่ในจังหวัดตะกุ่งมิวติด นะครับและยังสามารถยึดได้ระเบิด หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งลูกและพิวหนึ่งอันด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้นะครับเป็นผู้ร่วมขบวนการด้วยกันนะครับก็มีการวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นนะครับอากามินนะครับซึ่งเป็นผู้เข้าร่วมกลุ่มแนวร่วม พี ดี เอฟ นะครับเคยสอนวิธีการใช้ระเบิด หนึ่งศูนย์เจ็ด ให้กับพวกเขาเหล่านี้ผ่านทาง อินสตาแกรม นะครับ หลังจากนั้นนะครับพิวนินเอผู้เข้ากลุ่มยูจีย่างกุ้งได้ทำการส่งระเบิด หนึ่งศูนย์เจ็ด อย่างน้อย สาม ลูกและ ระเบิดมือ สอง ลูกปันจินกีในจังหวัดปัจจุนตองนะครับ หลังจากที่พวกเขาสอนวิธีการจุดชนวนเสร็จแล้วนะครับก็ได้มีการส่งระเบิดให้กันนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าประกาศว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับมีแผนการที่จะยิงระเบิดหนึ่งศูนย์เจ็ดใส่งานเปิดสะพานใหม่นะครับซึ่งจะมีมินออนไลน์มาเปิดงานนะครับรวมถึงมีผู้บัญชาการทหารพม่า หรือว่าทหารระดับสูงของทหารพม่าหลายๆนายมาเข้าร่วมด้วยนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับก็ยังไม่สามารถสังหารทหารพม่าได้ในครั้งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับทางมินออนไลน์นะครับก็ได้มาเข้าร่วมงานเปิดสะพานใหม่นะครับแต่มินออนไลน์ได้กล่าวในงานประชุมอีกว่า ทางทหารพม่านะครับจะทำการกวาดล้างถอนรากถอนโคนกลุ่มฝ่ายต่อต้านที่เคลื่อนไหวอยู่ในย่างกุ้งให้หมดนะครับอันนี้ก็เป็นคำประกาศของมินออนไลน์นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ